สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดรสมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ ก็เป็นที่ เรียกว่าน่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็น่าดีใจที่พวกเราหลายคนเข้ามาในกลุ่ม ติวแบบปิดนะครับแล้วก็ซื้อเอกสารนะครับหนังสือเตรียมสอบของเราซึ่ง เอกสารหนังสือเตรียมสอบที่เราเตรียมไว้สำหรับบริการสมาชิกก็มี ทุก สาระทุกหลักสูตรนะครับซึ่งครอบคลุมทั้งภาคกและภาคขอ ก็มีนะครับสั่งโดยตรงที่ดรสมนึก นนธิจันทร์ก็ได้ส่งมาในกลุ่มไลน์หรือกลุ่มเฟซนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ หลายคนนะครับจะสอบ ในเร็ววันก็คือกระสอบกรณีพิเศษก็ สงสัยถามมาในกลุ่มบล็อกเรา วันละหลายร้อยคนนะครับตอนนี้ก็ น่าจะเพิ่มไปเรื่อยๆ นะครับก็ มีสองวิธีการนะครับเข้าเรียนในกลุ่มติวแบบปิดครับ อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะอ่านหนังสือเองหรือว่ามาติวแบบกลุ่มบ้างก็ดีนะครับเพื่อที่จะให้ชัดเจนทั้งเรื่องเนื้อหาเรื่องทันสมัยเรื่อง ความเข้าใจตามหลักการและเหตุผลนะครับเพราะโลกสมัยใหม่มันไปมาหาสู่กันได้ง่ายนะครับหลังจาก เปิด ประเทศนะครับหนึ่งพฤศจิกายนก็น่าจะมาเจอกันได้นะครับน่าจะมาเจอกันได้ก็ใช้กระบวนการนี้แหละนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่เรามาติดต่อกันทีนี้ วันนี้ ก็จะมาพูดถึงข้อสอบเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่งที่คุณครูต้องตระหนัก อยากให้คุณครูทุกคนเนี่ยตระหนักให้ได้นะครับว่าเดี๋ยวนี้พัฒนาการทางสังคม ส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการศึกษาเนี่ยมัน ใช้ การสื่อสารทางเทคโนโลยีเยอะแยะเลยมากมายนะครับแล้วก็ รู้สึกจะเป็นที่เรียกว่า คนทุกเพศทุกวัยนะครับตั้งแต่อนุบาลถึง หกเจ็ดสิบ ปีก็ยังใช้เทคโนโลยีในสมัยใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็น เรียกว่าเทรนด์หรือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมตอนนี้ข้อสอบส่วนหนึ่งนะครับ มักจะถามถึงปัญหาสังคมนะครับที่เกิดจากเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเทคโนโลยีต่างๆนั่นแหละโดยเฉพาะการสื่อสารนะครับหรือสารสนเทศซึ่ง หลักๆนะครับปัญหานี้ก็ก่อความ เรียกว่าอาจจะเสียหายพอสมควรถ้าผู้ปกครองเนี่ยมีลูกติดเกมนะครับมีการ เล่นนั่งหน้าจอทั้งวันเนี่ยนะครับปฏิสัมพันธ์ทางสังคมลดลง เด็กบางคนไม่เคยเห็นภาพโป๊ภาพอะไรก็กลับมีภาพโป๊มีคลิปมีอะไรแล้วก็รวมไปถึงอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้อยากให้คุณครูตระหนักแล้วก็ เตรียมตัวไว้สำหรับเอาความรู้หรือหลักการเหตุผลไปใช้ในการสอบนะครับ ก็อาจจะมีการถามนะครับว่า ปัญหา เด็กติดเกมเนี่ยจะแก้ยังไงครับเรียกว่ามีสาเหตุมาจากอะไร <laughs> ในฐานะที่เราเป็นครูมีวิธีแก้ไขปัญหายังไงตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่า รู้สึกจะเป็นปัญหาเรียกว่าที่หนักขึ้นสำหรับประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะนั้น คุณครูควรจะทำความเข้าใจสักเล็กน้อยว่าคือปัญหาเด็กติดเกมเนี่ยมันเป็น ปัญหาสังคมไปแล้วล่ะตอนนี้แต่ว่าเราจะต้องรู้ว่า วิธีแก้เป็นยังไงซึ่งวิธีแก้กับ การหาสาเหตุนี่น่าจะมาพร้อมกันนะครับ น่าจะมาพร้อมกันคือวิเคราะห์สาเหตุก่อนถึงจะหาวิธีแก้มันจะง่ายกว่านะครับเช่น เมื่อมีเครื่องมือนะครับแล้วก็มีระบบก็คือมีมือถือมีคอมพิวเตอร์ มี iPad อะไรเงี้ย ก็จะ เมื่อมีเครื่องมือแล้วก็จะหาระบบก็คือว่าจะเข้าสู่กระบวนการนี้ยังไงไปเล่น กับเพื่อนหรือเล่นที่บ้านเล่นของตัวเองมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บเล่น นะครับเข้าไปใน โลกสารสนเทศโลกเทคโนโลยีนะมันไม่ใช่ว่ามีแค่เกมกับ อ่าพวกภาพคลิปโป๊อะไรต่างๆนะครับมันมีหมดทุกอย่างองค์ความรู้มีวิธีการที่จะหาความรู้ทั้ง ภาษาทั้งภาษาสากลภาษาเฉพาะนะครับทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนเยอรมัน อะไรพวกนี้นะใช้มีหมดที่จะให้เรียนรู้แต่ว่า ทำไมเราถึงจะไม่ control หรือควบคุมหรือว่า อ่าเรียกว่าปัด พัดพาเนี่ยครับหรือว่าอาจจะ นำสู่การเรียนรู้พวกนี้ให้มาก แล้วก็แบ่งกิจกรรมหรือแบ่งตารางการเข้าสู่กระบวนการหรือการเข้าสู่ระบบของเด็กเนี่ย ให้เป็นคือให้มันมีประโยชน์มากกว่าที่จะ ปล่อยให้เด็กคิดเองเล่นเองนะครับเมื่อเริ่มต้นที่เราเนี่ยไม่มีกติกาเริ่มต้นที่ไม่มี กระบวนการจัดการกับเด็กก็จะทำให้เด็กเนี่ยเข้าไปเองหาเองนะครับค้นหาเองไปดู เด็กใหม่ๆก็เปิดดู นิทานเปิดดูอะไรสำหรับเด็กกันแหละพอ หนักๆเข้าก็ เรียนรู้หลายเรื่องก็จะไปเรื่องอื่นๆไปเรื่อยนะครับเพราะนั้น เราก็จะต้องมีระบบหรือมีกฎเกณฑ์การเข้าสู่ ระบบเทคโนโลยีบ้างนะครับเพื่อที่จะให้เด็ก ได้หนึ่งก็คือตระหนักสองก็ได้รับรู้ว่าเออบางทีมันมีของดีของอะไรอยู่ของดีบางบางอย่างมันก็ไม่ใช่เกมนะครับมันเป็นองค์ความรู้เป็น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองในสังคมมากมายเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้การ ทำมาหากินในอินเทอร์เน็ตเขาหากันได้มากมายนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ผู้ปกครอง ก็ควรจะนำเด็กมาสู่กระบวนการนี้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ควบคุมเวลา สักหน่อยนะครับดูเวลาว่าการเข้าสู่แล้วเนี่ยให้เล่นอะไรเวลาเท่าไหร่หรือเล่นกี่ชั่วโมงนะครับวันหนึ่งวันหนึ่ง ในความสนใจของเด็กเนี่ยถ้ามันไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับก็จะมาเล่นเกม ห้าหก ชั่วโมงหรือ เศษหนึ่งส่วนสี่ของวันนี้ก็หนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ปกครองจะต้องค้นหาสาเหตุ แล้วก็เริ่มปฏิบัติ กิจกรรมตั้งแต่การเข้าสู่ระบบกำหนดกรอบเวลากำหนดเรื่องเนื้อหาที่จะเข้าเรียนรู้เนี่ยนะครับเป็นกระบวนการที่จะแก้ไขปัญหาเด็กติดเกมใน ต่อไปนะครับส่วนที่เป็นมาแล้วก็ต้องใช้น้ำเย็นหน่อยแล้วก็ปรับนะครับปรับ ถ้าไม่เกิน สิบห้า สิบหก ควบคุมได้ก็ควบคุมให้เข้าสู่ระบบการเข้าถึงสารสนเทศพวกนี้ได้นะครับจะเป็นการดี ก็เป็นข้อเสนอแนะนะครับสำหรับ ผู้ที่จะสอบสำหรับผู้ที่เป็นผู้ปกครองแล้วก็ตามนะครับดร.สมนึก นนธิจันทร์ก็คงจะพูดประเด็นนี้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคนที่จะเข้าสู่การเรียนรู้ใน ระบบติวแบบปิดนะครับเข้าไปใน คลิปเข้าไปใน YouTube หรือว่าเข้าไปใน เพจของเราในตัวนี้นะครับเพื่อที่จะดูในข้อมูลว่าเข้าไปยังไงแล้วก็ไปเรียนรู้ยังไงซื้อเอกสารยังไงนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย หลายคนก็ตื่นตัวนะครับเพราะว่ามีความชัดเจนในเรื่องการสอบแล้วก็ ท้ายนี้ได้ให้ดูในหลังคลิปนะครับก็จะมีตารางสอบให้ตารางกำหนดการสอบให้ดูมีการเข้าถึง ข้อมูลกิจกรรมของเราในแต่ละวันนะครับก็ คิดว่าหลายคนคงจะเข้ามาดูพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ก็คุยเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ